คือพวกผมเนี่ยนะครับพร้อมจะนอนคุกกับพวกคนเหล่านี้ไม่มีปัญหาอะไรวันที่เจ็ดก็ยังยืนการที่อนุสรสถาน14ตุลาเหมือนยุทธศาสตร์ทางการเมืองต้องมีความสามารถในการมองเห็นอนาคตและสาพาดนำพาองค์กรและองค์การเข้าสู่อนาคตอย่างประสบความสาเร็จจังหวะมันไม่ได้เรียนตรงๆนะการเคลื่อนไหวของจตุพรการเคลื่อนไหวของพี่นกเขาจังหวะไม่ได้กระแสมันไม่พอการออกมาเคลื่อนไหวในเวลานี้ โอกาสจะเป็นเนกาทตีฟซัำเกมหรือเกมลบสําหรับจุฬรณ์หรือพี่นกเขาเป็นมีโอกาสสูงและมีโอกาสที่จะพ่ายแพ้มากกว่าชนะเกมถ้าพลเอกประยุทธ์นะครับเดินเกมทางการเมืองด้วยการปรับกัมตรีโอกาสไปต่อยาวๆจนครบวาระและมีการเลือกตั้งในสมัยหน้าและกลับมาดำรงตำแหน่งนายกรัมตรีอีกรอบมีโอกาส สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจในการประเด็นนายกเถื่อนนะฮะกำลังเป็นประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมานะครับมีการออกพราะาชากิจจานุบเบกษานะครับห้ามในการชุมนุมตั้งแต่วันที่1สิงหาคมพุทธศักราช2565เป็นต้นไปอ้างเรื่องการควบคุมโรคโควิด1 9ในขณะที่เฉลิมพรพรมพันธ์ไปยื่น ต่อนายกรัฐมนตรีให้ยกเลิกพรกลักษณะดังกล่าวพอบอรตรลอก็ยืนยันนะครับจะสั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสั่งตำรวจห้ามอนุญ,ญาตให้มีการชุมนุมถึงแม้ว่านะครับผู้ว่ากรุงเทพมหาคนครจะประกาศเขตพื้นที่ที่จัดให้มีการชุมนุมได้ก็ตามไม่ได้มาในฐานนะกรรมาการบริหานทัศหรือว่า,อามาในฐานนะตัวแทนทัคอะไรเพราะผมก็ยืนยันว่าผมได้ลาออกจากทัศไปแล้ว แล้วผมก็มีจุดเด่นชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วว่าผมก่อตั้งพักนะครับผมสร้างพักผมขุดหลุมสร้างตองมอดเสรแล้วผมก็ปวดภารกิจยกหน้าที่ให้ผู้ใหญ่ที่จะเอาไปทําต่อมาเพื่อบ้านพเมืองโดยการอาสาของท่านกีรพันธ์ซึ่งท่านเป็นคนมีคุณภาพมีศักยภาพมีโปรไฟลที่ดีและผมเองก็ชัดเจนไหมครับผมเปิดตั้งแต่แรกแล้วว่ามิคอรอ พิจารณาพิจารณาพอดีพิจารณาพิจารณบางคนบกอบกพิจิตูหรือเปล่าพิจิตูเปล่า,ก,า,ก,าลก็พิจิตูนี่ไงพิจิตูก็คือทันเตียรพันก็เป็นคณาได้จริงมไม่ได้โกหกอะไรวความคุณแจ้งของคือว่าได้เห็นสิ่งที่ผมฝันก็คือพักนี้ได้ขับเคลื่อนเป็นพักเพื่อประโยชน์เป็นสถาบันที่พึ่งที่พา พี่น้องประชาชนอ,อย่างมั่นคงในอนาคตที่ความดีใจที่มาแสดงความดีนกนนะคับหัวหน้าและคณะพันธุ์พูดดีในวันนี้ส่วนตัวของคนชื่อสเตอร์สุทธิโกดเลมโบสารทีนี้นชัดเจนที่สุดไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในหัวใจสองข้อหละคิดมั่นหนึ่งพักที่ผมจะทําการเมืองไม่ว่าผมจะอยู่พักไหนพักนั้นต้องเป็นพักที่ปกป้องสถาบัน โดยเฉพาะสาสถาบันหลักถ้าศาสนา,าพระหมหาสัตว์ต้องเป็นจุดยืนชัดเจนาจารย์เมือน,น,นั้นต้องมีจุดยืนในเรื่องของการปกป้องโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยเราก็ทราบว่าสถาบันพระมหาสัตว์ถูกจับตัวกล้าล่วงเยอะเราจําเป็นที่จะต้องออกมาต่อสู้แลวันนี้ผมก็ให้น้องๆผมได้ไปออกทํางานในการก่อตั้งหมู่บ้านเพื่อไทยองลราชัดุกต่หมู่บ้านของประเทศไทยอยู่ ผมเองก็เป็นประธานที่ปรึกษาหมู่บ้านเชื้อสายโอชาโอราชนและก็เป็นสถาธันชมรมเครือข่ายผกป่องชาติสาพระามหาข้อที่สองจุดยืนชัดเจนไม่ว่าผมจะอยู่ภัคไหนแต่ผมไม่ได้พูดถึงลบใส่ทั้งชาตินะคุณจริของผมชัดเจนตอนนั้นที่ผมจะสร้างรถใสรทางชาติผมพูดชัดเจนว่าผมต้องสนับสหนุนคนเดุกธนิดการ์ตูาเป็นยกตอนอีกหนึ่งสมัยแต่ ตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ใใรวมไทยสร้างชาติาแล้วก็เป็นเรื่องภารกิจของหัวหน้าและการใหม่ที่ท่านจะมีแนวทางนโยบายอะยไรก็แล้วแต่ท่านแต่ตัวผมยืนยันชัดเจนไม่ว่า,วาเลโก้จะอยู่ที่ไหนไม่ว่าดรเฉลสพลเปนิติอยู่ที่ไหนยังสนับสน,คนุนพระเอกปรรจารชาเป็นนายกรัมนีต่อต่อไปเรามีสถาบันชาติที่ยิ่งใหญ่ชาติเราเนี่ยเป็นพันปีเรามีขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีที่ไม่เหมือนคุณ เรามีการแสดงความเคารพเรามีการไหว้ไม่ใช่จับมือกันอย่างเดียวที่สำคัญเหนืออื่นใดเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นหลักชัยของบ้านเมืองของพวกเราทุกคนต่อเนื่องมาเป็นพันปีไม่เคยเสื่อมคลายสามอ่างนี้เป็นหลักของประเทศไทยเขาอิจฉาว่าเขาไม่มีเพราะฉะนั้นพวกเราต้องช่วยกันค้ำจุนปกป้อง ให้เสาหลักสามอย่างสถาบันหลักสามอย่างของประเทศไทยนี้เป็นเสาหลักที่ภาพภูมิใจของพวกเราเป็นเสาหลักที่ทําให้คนไทยทุกคนภูมิใจในความเป็นชาติภูมิใจในความเป็นคนไทยพวกเราทุกคนครับผมขอเชิญชวนมาช่วยกันตั้งชาติบ้านเมืองของเราให้เป็นที่อิจฉาของคนทั้งโลกว่าเขาไม่มีเหมือนเราครับอย่าลืมครับ คือพวกผมเนี่ยนะครับพร้อมจะนอนคุบกับพวกคนเหล่านี้ไม่มีปัญหาอะไรวันที่เจก็ยังยืนการที่อนุสรสถานสิบสี่ตุลาเหมือนเดิมคือบ้านเมืองนี้ถ้าประวิทย์จัดได้และก็ไม่มีการจับพักการเมืองจัดได้กรุงเทพมหานครจัดได้คณะหลอมรวมประชาชนก็ยังจัดได้เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงดังนั้นเนี่ยนะครับ ก็ยึดคำรองนายกวิศณุซึ่งก็บอกว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่ได้มาสกัดกัน้นประชาชนใดๆนะครับซึ่งถ้ามีปัญหาก็ต้องแจ้งจับวิศนุเครืองามเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนนี่ก็คือเรื่องแรกว่าไม่มีใครฟังและมันเหตุอะไรพวกผมจะต้องฟังคือถ้าสั่งพระพนมเอกประวิทย์ไม่ได้สั่งพรรคเพื่อไทยไม่ได้สั่งชัดชาติไม่ได้และเรื่องอะไรผมกับพี่ดกเขาต้องต้องมีหน้าที่ในการไปฟัง เพราะฉะนั้นยังยืนหยัดเหมือนเดิมเพราะเห็นว่าถ้าจะเอากันอีกเนี่ยต้องประกาศเคอร์ฟิวซะเลยในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงเห็นการเคลื่อนไหวของกลุ่มจตุพรภูมิพันธ์ที่จะมีการชุมนุมใหญ่ซึ่งมีทั้งเสื้อแดงเสื้อเหลืองมีกลุ่มพินกขาวเข้าร่วมเป็นการรวมกันใช้คําว่าเป็นการล้อมรวมประเทศไทยนะครับแล้วก็จัดเดินหน้าเข้าสู่การปฏิรูปนะครับสิ่งเหล่านี้กําลังเกิดขึ้นสิ่งเหล่านี้กําลังเดินไป นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือเรื่องของความชอบธรรมนะครับความชอบธรรมเรื่องของการอยู่ครบการดารงตําแหน่ง8ปีของพลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะนายกกฐมนมรีซึ่งเขานําสิ่งนี้เป็นเครื่องทิ่มแทงพลเอกประยุทธ์นะครับว่าอยู่ครบระยะ8ปีแล้วตามรัฐธรรมนูญนะครับถ้าหลังจากวันที่23สิงหาคมเป็นต้นไปพระพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะฮะ มาบริหารตั้งแต่23สิงหาปี57หลังจากยึดอำนาจและเป็นนายกรัมตรีนั่นหมายความว่าจะครบวาระกับ23สิงหาคมปี65ครบ8ปีพอดีตามรัฐธรรมนูญนั่นหมายความว่า24เป็นต้นไปลเอกประยุทธ์นั้นจะกลายเป็นนายกเถื่อนในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเป็นไปได้ไหมและที่สำคัญก็คือฝ่ายไหนจะได้รับชัยชนะ ในหลักของความจริงที่ผ่านมาสภาผู้แทนราษฎรได้มีการตั้งคณะกรรมการฝ่ายกฎหมายขึ้นมานะารับทำการพิจารณาเรื่องนี้โดยตรงซึ่งคณะกรรมการฝ่ายกฎหมายของสภาผู้แทนราษฎรที่มีคุณชวนหลีกภัยเป็นประธานสภาสรุปว่าพลเอกประยุทธ์จ,จันโอชาในฐานะนายยกรตรียังอยู่ไม่ครบ8ปีเพราะรัฐมนูลประกาศไว้เมื่อปีพุทธศักราช2560พลเอกประยุทธ เข้าดำรงตำแหน่งหลังจากมีการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการปี2562นั่นหมายก็ว่าต้องนับตั้งแต่ปี2562เป็นต้นไปจะครบวาระ8ปีคือปี2570นะครับส่วนฝั่งจุฬาพร์รู้ไหมจุฬาพร์ก็บอกให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแล้วบอกว่าโอกาสที่ศาลจะพิพากษาเป็นโทษกับพลเอกประยุทธ์จะเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้้เพราะอะไรฮะศาลเนี่ย หรือกฎหลักของกฎหมายไม่องสารเนี่ยหลักของกฎหมายเนี่ยเขาจะไม่มีการนับย้อนหลังนะฮะก็จะมีการเดินแบงหน้าจะไม่มีผลย้อนหลังนั่นหมายความว่าบุญเดีประยุทธ์ยังอยู่ไม่ครบ8ปีนะครับในหลักของกฎหมายและอย่างที่ที่ผมเคยเรียนไว้เขาไม่เขียนกฎหมายให้ตัวเองมาฆ่าตัวเองหรอกนะ,ะนี่คือ2ปัจจัยที่เกิดขึ้นนะในช่วงเวลานี้สิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นนะครับก็คือว่า มีโอกาสที่ฝั่งจุตุพรกับฝั่งพี่นอเขาจะชนะไหมยากเพราะไปดูหนึ่งการเคลื่อนไหวของดวงดาวนะครับสองนะครับจังหวะเวลาเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองซึ่งน้อยคนได้เรียนนะผมสอนเักศึกษาอยู่จริงๆและอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าคนเองนะครับมีคนที่รู้จริงๆเข้าใจย,ยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองจริงๆเนี่ยมีน้อยมากในประเทศไทยเนี่ยแทบไม่มีนักยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองเลยนะครับส่วนมาก ก็เป็นนักวิเคราะห์ไปตามสถานการณ์เกมเนี่ยถ้าเราเข้าใจหลักยุทธศาสตร์การเมืองกันบุนกลองู่รู้โอ้ยถามมิงเวลาวนี้วันนี้วันน,น,นี้อย่างเดือนสิงหาคมเรารู้เลยโอเคเดือนสิงหาคมเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนภัยธรรมชาติจะเกิดขึ้นอย่างต่อนเอนื่องต้องระวังน้ําท่วมต้องระวังแผ่นดินไหวนะครับพายงุงพายุเนี่ยมันจะเกิดขึ้นสิ่งที่ต้องระวังนะรเรื่องของการแตกหักความรุนแรง12และ26และ27เดือนสิงหาคมทั้งนอกและก็ในประเทศ นะสิ่งเหล่าน,นี้เราควรจะรู้นะครับซึ่งถ้าเราเข้าใจเชิงยุธทธศาสตร์การเมืองเราจะรู้ทามิ่งเลยคาดการประเมินสถานการณ์มันเป็นหลักทฤษฎีภาวะผู้นําผู้นําต้องมีความสามารถในการมองเห็นอนาคตนักยุทธศาสตร์ทางการเมืองต้องมีความสามารถในการมองเห็นอนาคตและสาพาถนําพาองค์กรและองค์การเข้าสู่อนาคตอย่างประสบความสาเร็จจังหวะมันไม่ได้เรียนตรงๆ นะการเคลื่อนไหวของจตุพรการเคลื่อนไหวของพี่นกเขาจังหวะไม่ได้กระแสรมันไม่พอการออกมาเคลื่อนไหวในเวลานี้โอกาสจะเป็นเนกระตีบซ้ำเกมหรือเกมลบสําหรับจตุพรหรือพี่นกเขาเป็นมีโอกาสสูงและมีโอกาสที่จะพ่ายแพ้มากกว่าชนะเกมถ้า,าพลเอกประยุทธ์นะครับเดินเกมทางการเมืองด้วยการปรับพําตรีโอกาสไปต่อ y au, y au, ยาวๆจนครบวาระ และมีการเลือกตั้งในสมัยหน้าและกลับมาดำรงตำแหน่งนายกรัตรีอีกรอบมีโอกาสเป็นไปได้สูง<ม>เช่นกันขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีนกับคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทสศักดิ์กิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ

โ้ยหมูย่ายแผ่นดินททนทานฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าภาวานน้ำผืชผลได้กินฟ้าเดินติดดินรักวมวลหมู่ชนฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชาฟ้าคอยห่วงหาอาอรผู้คอ คนโหยไภไยฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศละวนแผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบให้สัญญาพ่อผู้มีพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชาฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฟ้าไพ่ไม่เคยไว,ไวไ้ไวันฟ้าทรงผูกพันไทยฟ้าชาวไทยฟ้าทรงสุขใจถ้าไทายร่มเย็น การที่สิบให้สัญญาพ่อผู้มีพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชนไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์รชาชน์ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ไวฟ้าปันฟ,ฟ้าไพยไม่เคยไหวหวัว่นฟ้าทรงผูกพันให้ฟ้าชาวไทย กาทรงสูขใจเธอไทยร่มเย็น